อากาศหนาวๆชวนเพื่อนมาทำพิซซ่ากัน เรามีแผ่นพิซซ่าสำเร็จรูป เออ แล้วก็มอสซาเรลล่าชีส ชีสยืด แผ่นพิซซ่าทาด้วยซอสมะเขือเทศ ก็อย่าทาเยอะมาก เดี๋ยวอาจจะมีบางคนที่เขาไม่ชอบ เดี๋ยวเราก็ท็อปปิ้งด้วย ไส้กรอกรมควัน เดี๋ยวนะขอเติมหน้ามันก่อนนะ ขั้นตอนไส้กรอกเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเติมชีส เดี๋ยวเรามาเติมชีสนะ ใส่ชีสเรียบร้อย ชีสยืดหรือว่ามอสซาเรลล่าชีสนะ ชีสสำหรับทำพิซซ่า โอเค เดี๋ยวเราเอาไปอบกัน เอ้ย เตาปิ้งเรานั่นแหละ เตาปิ้งน้อยเรานั่นแหละ มาแล้วพี่น้อง ปิ้งข้าวเดียวนึง โอ้ย มาหอมเทเด มาหอมเทเด แซ่บบ่ แซ่บบ่ โอ้ย แซ่บบ่แซ่บก็สิกินให้มันเบิดนี่ล่ะ <laughs> มันต้องกินกับเครื่องดื่มสีดำใช่ปะ เราไม่มีอ่ะ เรามีสีม่วง โอเค <laughs> สาอยู่จักหน่อยที่กันละ โอ้ยใส่เติมอืมตัดเบิ้งพี่น้อง ข้างล่างมันยังมีจุดกินเกียมในจักหน่อยอยู่ แต่ว่าปาริดาขูดออกแล้ว เพราะว่าเออเตามันไม่ได้มาตรฐานนะ เตามันไม่ได้มาตรฐาน เออ จักชิ้นนี่ ตัดมั่วเด้นี่ <laughs> มาไผอยู่ไกลๆมากินได้เนี่ย อยู่สุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดได้นี่ หลายตอนอยู่เด้พี่น้อง พอดีไอ้เนี่ยมันลดราคาด้วยเนี่ยไอ้ชีสเนี่ย จากชิ้นสิบเก้าบาทเหลือสิบหกบาทก็เลยเอามาเยอะหน่อย ป่ะ ว้าดพี่น้อง มาช่วยปาริดากินแน่ หลายเติบอยู่ได้เน่ อุ้ยไผมักชีสยืดเนี่ย มาเด้อ มาเด้อ อืม มา ชิมเบิ่ง โอ้ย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 แซ่บบ่อืมแซ่บเลยพี่น้อง ความหอมนี่นำมาเลยว่ะ อืมขนมปังก็หอม ไส้กรอกรมควันก็หอม สรุปแซ่บอืม เรามาดูความยืดกัน ยืดแห้งบ่ เออ อันนี้ยืดบ่ค่อยแห้งอ่ะ อืมเนาะ เป็นน้ำกับปิ้งมั้ง อืม ปกติยืดแห้งอยู่เลย เคยทำ อืม อะไร เกิดจากอากาศมันหนาวอ่ะ วางไว้สักครู่แล้ว มันเริ่มเย็นเลย มันบ่ห่อนแห้ง บ่ห่อนแห้ง แบบว่าเคยกินแล้วห่อนมัน ชีสมันลวกปาก ปล่อยไว้ให้เย็น อาจจะเย็นเกินไป อืม สรุปแสบๆเดี๋ยวกินให้หมดนี่ล่ะ เบิ่งลมพี่น้อง เบิ่งลม อากาศเย็น ลมแรง หน้าพิซซ่าข่อยกระด้างเบิดเลย <laughs> ถ้าว่าฮ้อนๆนี่โอ้ยยืดว่าซั่นว่า <laughs> เอาขอบคุณมากๆนะคะ ที่มาเยี่ยมชม ดูลม ลม ลม ลมหนาว ลมหนาววันนี้หนาวมาก อืม นะ <laughs> นะ ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะ สรุปแล้วอร่อย อร่อย อร่อยมาก อร่อยมากนะ คุ้มคุ้ม เสียเงินไม่กี่สิบก็ได้กิน เยอะด้วยนะ ไปทำนะ ไปทำนะ นี่ซื้อชีสอันนี้จาก เซเว่น อีเลฟเว่น เอง <laughs> Thanks so much my friend. See you next video. Bye bye.